มันไม่เจ็บเหรอเนี่ย
มันก็มีวิธีของมันสูงมันยาวมากเลยนะ มันอยู่แค่นี้มันจะยาวขึ้นมาอย่างนี้เลยเหมือนม้าเลยยาวมาอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อถึง ว่ามันเลยแบบ ป้องกันได้โอ้ยถ้าแบบมันเข้าไปทั้งตัวนี่
โดนแล้ว
หาไม่
นานอ่ะพอมันจะเสร็จอ่ะ
ใส่ชาดิ
<laughs> เรียบร้อยมึงเสร็จกูไอสัตว์โดนแอบถ่ายเฮ้ยมึงอย่าบังสัตว์
เที่ยว
เวลาขายน่องมันเป็นคู่นะ
ตัวนี้แผลพินาศมากเลยนะใส่ไส้ที่ตัวเมียโดนจิ้มก่อนเนี่ยแผลที่ขาเห็นปะเน่าแล้วอ่ะ เข้าเน้นๆเลยเนี่ยตัวนี้
เงี้ยไง เงี้ยไง
กัดด้วยกัดด้วย
เลี้ยงอยู่ไหมก่อน
กัดด้วย แล้วตัวนั้นเป็นลายนอนอยู่อะสีเหลืองอะ